สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ Label และ Value ใน Microsoft Excel เวอร์ชัน2016 นะคะ Label ก็คือตัวอักษรธรรมดาที่เราทำการพิมพ์ลงไปในเซลล์ของ Excel นะคะ เช่น ชื่อสกุลนะคะ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างชื่อสกุลของบุคคลนะคะ และถ้าเราสังเกตนะคะก็คือชื่อสกุลนะคะจะถูกจัดให้ชิดซ้ายของคอลัมน์นะคะ แต่ในส่วนของ value ก็คือตัวเลขที่เรามาใช้ในการคำนวณนะคะ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเช่นเงินเดือนนะคะ เมื่อเราสังเกตนะคะ เมื่อเราพิมพ์ตัวเลขลงไปนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวเลขถูกจัดให้ชิดอยู่ทางด้านขวานะคะของคอลัมน์นะคะ ซึ่งแตกต่างจาก label นะคะ เพราะว่ามันต้องการให้หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบนะคะ จะได้ง่ายต่อการคำนวณมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้านักศึกษาต้องการที่จะเรียนรู้เรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ Excel ให้นักศึกษาอ่านผ่านเนื้อหาของสัปดาห์นี้ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะจบการเรียนรู้เรื่อง Label และ Value ไว้แค่นี้นะคะ